สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Chawee Downham อีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามีแสตมป์สวยๆมาให้ชมค่ะ เป็นแสตมป์ที่รวบรวมของ Gibraltar ที่มีราคาแพงๆนะคะ หลายๆเซต เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะว่ามีแสตมป์อะไรบ้าง ชมกันไปแบบเร็วๆเลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
เริ่มจากเซตนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเริ่มต้นที่ สี่ เพนนี หก เพนนี สิบ เพนนี แล้วก็ สิบหก เพนนีนะคะ เซตนี้เป็นแสตมป์ที่ใช้แล้วนะคะ ราคาขายก็อยู่ที่ หก ปอนด์หกสิบนะคะ และนี่ก็เป็นอีกเซตหนึ่งนะคะ เริ่มที่ราคา สี่ เพนนี หก เพนนี สิบ เพนนี แล้วก็ ยี่สิบ เพนนี อันนี้จะแตกต่างกันอยู่ที่ตัวสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเพนนีกับปอนด์นี้จะมีลักษณะอย่างไร แล้วก็มีราคาเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นแสตมป์ที่ใช้แล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งปอนด์ห้าสิบค่ะ และนี่ก็เป็นแสตมป์ที่ใช้แล้วนะคะ เป็นแสตมป์เกี่ยวกับคริสต์มาสค่ะ ราคาขายก็อยู่ที่ หนึ่งปอนด์ยี่สิบห้านะคะ เซตนี้เป็นแสตมป์สามเหลี่ยมนะคะ สวยงามมากค่ะ ราคาหน้าดวงก็คือ ห้า เพนนี เจ็ด เพนนี สิบห้า เพนนี แสตมป์เซตนี้ยังไม่ได้ใช้นะคะ เป็นแสตมป์ใหม่ค่ะ ราคาขายก็อยู่ที่ หนึ่งปอนด์กับสิบเพนนีนะคะ แสตมป์เซตนี้ก็เป็นแสตมป์ที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ เป็นแสตมป์ใหม่ค่ะ แสตมป์ที่เกี่ยวกับคริสต์มาสนะคะ ราคาหน้าดวงก็มีตั้งแต่ หก เพนนี เก้า เพนนี สิบสอง เพนนี แล้วก็ ยี่สิบ เพนนีนะคะ ราคาขายก็ หนึ่งปอนด์เก้าสิบห้าค่ะ แสตมป์เซตนี้นะคะก็เป็นแสตมป์ เอ่อ ที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ แสตมป์ที่เกี่ยวกับ เอ่อ พิธีกรรมต่างๆนะคะ ราคาขายก็อยู่ที่ หนึ่งปอนด์กับห้าเพนค่ะ แสตมป์ดวงนี้ก็เป็นแสตมป์ที่ใช้แล้วนะคะ ขายในราคา ห้าสิบ เพนนีค่ะ American Bicentennial นะคะ แสตมป์เซตนี้ก็เป็นแสตมป์ที่ใช้แล้วนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง เพนนี หก เพนนี สิบสอง เพนนี ยี่สิบห้า เพนนีค่ะ ราคาขายก็อยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ ปอนด์นะคะ และดวงนี้ก็เป็นแสตมป์ดวงเดียวนะคะ เป็นแสตมป์ที่ใช้แล้วก็อยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ ปอนด์ค่ะ แสตมป์ดวงนี้ก็เป็นแสตมป์ที่ใช้แล้วนะคะ ในราคาที่ขายก็คือ แปดสิบ เพนนีค่ะ แสตมป์เซตนี้นะคะก็เป็นครบรอบ ยี่สิบห้า ปีการแต่งงานของพระราชินีอลิซาเบธที่สองนะคะ กับ Prince Philip Stamp เซตนี้นะคะก็เป็นแสตมป์คริสต์มาสปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดสาม เป็นแสตมป์ใหม่นะคะ ราคาขายก็ เจ็ดสิบ เพนนีค่ะ แสตมป์เซตนี้นะคะก็เป็นแสตมป์ที่ใช้แล้วนะคะ เป็นแสตมป์เอ่อเกี่ยวกับการแต่งงานของ Princess Anne นะคะ ราคาขายก็ไม่แพงนะคะ เซตนี้อยู่ที่ สามสิบ เพนนีเองค่ะ ถ้าจะเปรียบเทียบกับเงินไทยนะคะก็คือร้อยสตางค์เป็นหนึ่งบาทใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเงินอังกฤษก็คือร้อยเพนนีก็เป็นหนึ่งปอนด์ค่ะ ราคาหนึ่งปอนด์ก็ตกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าบาทนะคะ แสตมป์เซตนี้นะคะก็มีทั้งหมด สาม ดวงนะคะ ราคาหน้าดวงก็มี สาม เพนนี เก้า เพนนี สิบสอง เพนนีค่ะ เป็นแสตมป์ที่ยังไม่ได้ใช้ ราคาขายก็อยู่ที่ แปดสิบ เพนนีค่ะ อันนี้เป็นแสตมป์ดวงเดียวที่แยกออกมานะคะ เป็นแสตมป์ที่ใช้แล้ว ราคาขายก็คือ หนึ่งจุดสองห้า ปอนด์ค่ะ เซตนี้เป็นแสตมป์ที่ใช้แล้วนะคะ คือเซตที่แล้วที่เราดูไปจะเป็นของใหม่ที่ยังไม่ใช้ จะราคาถูกกว่าค่ะ แต่เซตนี้จะราคาแพงกว่านะคะ คือ สองจุดสองห้า ค่ะ แสตมป์ดวงนี้นะคะก็เป็นแสตมป์ใหม่ค่ะ เป็นแสตมป์ครบรอบ แปดสิบ ปีของพระมารดาของพระราชินีอลิซาเบธที่สองของอังกฤษค่ะ อันนี้ก็เป็นดวงเดียวกันนะคะ แต่เป็นแสตมป์ที่ใช้แล้วค่ะ ส่วนเซตนี้นะคะก็เป็นแสตมป์ครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีของการเสียชีวิตของเนลสันนะคะ ในเรือวิกตอรี่ลำนี้เลยค่ะ และนี่ก็คือแสตมป์ที่ยังไม่ได้ใช้เกี่ยวกับคริสต์มาสนะคะ ราคาหน้าดวง สิบห้า เพนนีค่ะ ราคาขายก็อยู่ที่ ห้าสิบ เพนนะคะ แสตมป์เซตนี้ก็เป็นแสตมป์ที่ใช้แล้วนะคะ ในราคาขายก็อยู่ที่ หนึ่งปอนด์ยี่สิบค่ะ สแตมป์ดวงนี้นะคะก็เป็นสแตมป์ใหม่ค่ะ ราคาขาย หนึ่งจุดสองห้า นะคะ สแตมป์การแต่งงานของปรินซ์ชาลส์และก็ไดอาน่านะคะ ปีคศหนึ่งเก้าแปดหนึ่งค่ะ สแตมป์เซตนี้นะคะเป็นสแตมป์ที่ยังไม่ได้ใช้ ราคาขายก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ปอนด์ค่ะ เป็นสแตมป์ครบรอบ ห้าสิบ ปีของจดหมายทางอากาศค่ะ เซตนี้นะคะก็เป็นสแตมป์เกี่ยวกับคริสต์มาสค่ะ ราคาขายก็อยู่ที่ หนึ่ง ปอนด์นะคะ สแตมป์เซตนี้นะคะเป็นสแตมป์ที่มีเซตใหญ่เลยค่ะ แต่อันนี้ก็คือเอามาโชว์เท่าที่มีนะคะ ราคาก็อยู่ที่ สิบสาม ปอนด์ค่ะ เป็นสแตมป์ที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ สแตมป์เซตนี้ก็เป็นสแตมป์ที่ใช้แล้วนะคะ ราคาขายก็อยู่ที่ สี่จุดสองศูนย์ ปอนด์ค่ะ มีราคาหน้าดวง สอง เพนนี สิบห้า เพนนีครึ่ง สิบเจ็ด เพนนี แล้วก็ หกสิบ เพนนีนะคะ สวยมากเลยค่ะ สแตมป์เซตนี้ สำหรับเซตนี้ก็เป็นสแตมป์ที่ใช้แล้วนะคะ ราคาขายก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ปอนด์ค่ะ ราคาหน้าดวง สิบสี่ เพนนี แล้วก็ สิบเจ็ด เพนนีนะคะ เซตนี้ก็เป็นสแตมป์เก่านะคะ ราคาขายก็อยู่ที่ สองจุดเก้าห้า ปอนด์นะคะ ราคาหน้าดวงก็ครึ่งเพนนี แล้วก็ สิบห้า เพนนีครึ่ง แล้วก็ หกสิบ เพนนีค่ะ สำหรับดวงนี้นะคะก็แยกออกมา หกสิบ เพนนีนะคะ เป็นสแตมป์ที่ใช้แล้ว แล้วก็ราคาขายก็อยู่ที่ สอง ปอนด์ค่ะ ส่วนนี้ก็ดูตามป้ายไปเลยนะคะ ราคา สามสิบห้า ปอนด์ค่ะ แคตตาล็อก ร้อย ปอนด์นะคะ และนี่ก็คือ หนึ่งจุดสองศูนย์ ปอนด์ค่ะ ดวงนี้ เจ็ด ปอนด์นะคะ แคตตาล็อก สิบแปด ปอนด์ค่ะ ดวงนี้ สิบสอง ปอนด์ค่ะ แคตตาล็อก สามสิบสอง ปอนด์นะคะ เป็นสแตมป์เก่านะคะ สำหรับดวงนี้นะคะ เป็นสแตมป์สองเพนนี แต่ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เพนนีค่ะ เป็นสแตมป์เก่านะคะ ดวงนี้นะคะ ขายอยู่ที่ สาม ปอนด์ค่ะ สแตมป์เก่าค่ะ ดวงนี้ก็เป็นสแตมป์เก่านะคะ หน้าดวง หนึ่ง เพนนีค่ะ ขายอยู่ที่ ยี่สิบ เพนนีนะคะ ดวงนี้ก็เป็นสแตมป์เก่าอีกนะคะ ขายอยู่ที่ หนึ่ง ปอนด์ค่ะ ดวงนี้ก็หนึ่งเพนนีนะคะ หน้าดวง แต่ราคาขายอยู่ที่ ยี่สิบห้า เพนค่ะ ดวงนี้นะคะขายที่ราคา สามจุดสามศูนย์ เพนนีค่ะ ราคาหน้าดวงนะคะ ครึ่งเพนนีค่ะ แคตตาล็อก สิบ ปอนด์ แต่ราคาขาย สามจุดห้าศูนย์ ปอนด์ค่ะ สแตมป์ดวงนี้ใหม่นะคะ ราคาแคตตาล็อก สิบเจ็ด ปอนด์ ขาย หกจุดห้าศูนย์ ปอนด์ เป็นสแตมป์ราคา สอง เพนนีนะคะ ราคาหน้าดวง สำหรับดวงนี้นะคะ ก็เป็นสแตมป์ที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ ราคาหน้าดวง สอง เพนนีครึ่งนะคะ ราคาขายก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ปอนด์ค่ะ สำหรับดวงนี้นะคะ ก็เป็นสแตมป์ที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ ราคาหน้าดวง หก เพนนีนะคะ แคตตาล็อก สิบห้า ปอนด์ ราคาขายอยู่ที่ หก ปอนด์ค่ะ สำหรับเซตนี้นะคะ อยู่ในบล็อก สี่ ดวงเลยนะคะ ราคาขายนะคะก็คือ สอง ปอนด์ค่ะ สแตมป์ดวงนี้นะคะ สวยมากค่ะ ราคาหน้าดวงนะคะก็คือ สอง ชิลลิงนะคะ ราคาแคตตาล็อก สี่สิบ ปอนด์ แต่ราคาขายก็ สิบห้า ปอนด์ค่ะ สแตมป์ดวงนี้นะคะก็เป็นสแตมป์ที่ใช้แล้วนะคะ ราคาหน้าดวง หนึ่ง ชิลลิงนะคะ หนึ่ง ชิลลิงค่ะ แคตตาล็อกก็ขายอยู่ที่ สิบสอง ปอนด์ แต่ราคาขายของเราก็คือ สี่จุดเจ็ดห้า ปอนด์นะคะ ส่วนดวงนี้ก็เป็นสแตมป์ที่ใช้แล้วนะคะ ก็คือราคาหน้าดวงอยู่ที่ สอง ชิลลิงค่ะ ราคาแคตตาล็อกก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ปอนด์ ราคาขายของเราก็ สิบสอง ปอนด์ค่ะ สำหรับดวงนี้นะคะ ราคาหน้าดวง หนึ่ง เพนนีค่ะ เป็นสแตมป์ที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ ราคาขายของเราอยู่ที่ หนึ่ง ปอนด์ค่ะ อันนี้ก็เป็นสแตมป์ดวงเดียวกันนะคะ กับที่เราดูไปเมื่อกี้ แต่ดวงนี้จะเป็นสแตมป์ที่ใช้แล้วนะคะ ราคาสแตมป์ที่ใช้แล้วนี่จะแพงกว่านะคะ คือดวงนี้จะขายอยู่ที่ สองจุดสองห้า ปอนด์ค่ะ สแตมป์ดวงนี้ก็เป็นสแตมป์ที่ใช้แล้วเหมือนกันนะคะ ราคาขายของเราอยู่ที่ เก้าสิบ เพนนีค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นสแตมป์ดวงเดียวกันกับเมื่อกี้นี้แต่อันนี้ยังไม่ได้ใช้นะคะ ราคาแคตตาล็อกอยู่ที่ สิบเอ็ด ปอนด์ค่ะ แต่ราคาขายของเรานะคะก็คือ สี่ ปอนด์ค่ะ สวยงามมากค่ะ แสตมป์ดวงนี้นะคะก็เป็นแสตมป์ที่ยังไม่ได้ใช้ค่ะ ราคาหน้าดวงนะคะก็คือสองเพนนี แต่ราคาที่เราขายก็คือสองปอนด์ค่ะ แสตมป์ดวงนี้นะคะก็เป็นแสตมป์ที่ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันค่ะ เป็นแสตมป์ที่มีราคาหน้าดวงสามเพนนะคะ ราคาขายสองปอนด์ค่ะ สำหรับดวงนี้นะคะก็ราคาหน้าดวงสามเพนนีเหมือนกันค่ะ แต่ราคาที่เราขายนะคะก็คือ หนึ่งจุดสองศูนย์ ปอนด์ค่ะ เป็นแสตมป์ที่ใช้แล้วนะคะ ดวงนี้นะคะก็มีราคาหน้าดวงสองเพนนี แต่ราคาขายของเราก็อยู่ที่หนึ่งปอนด์ค่ะ ดวงนี้ก็สวยค่ะ อันนี้เป็นแสตมป์ที่ใช้แล้วนะคะ ราคาหน้าดวงก็คือสามเพนนี ราคาขายของเราอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ปอนด์ค่ะ อันนี้ก็เป็นชุดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ หกสิบ ปอนด์ค่ะ อันนี้คือแสตมป์ที่เอามาให้ชมนะคะ แต่ไม่ได้เอาออกมาให้ชมทีละดวงค่ะ เพราะว่าแสตมป์มีเยอะมากค่ะ ไม่สามารถที่จะเอาออกมาเรียงให้ชมทีละดวงได้นะคะ ก็จะมีเป็นบางส่วนเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ก็ชมไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ ในระหว่างที่ชมแสตมป์ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเงินลักษณะสัญลักษณ์ของเงินปอนด์นะคะ แล้วก็จะมีลักษณะอย่างไรนะคะ นี่นะคะคือสัญลักษณ์ของปอนด์ค่ะ จะมีลักษณะคล้ายๆกับตัว อี นะคะ และสัญลักษณ์ของเงินปอนด์กับเงินยูโรนี้จะคล้ายๆกันนะคะ แต่จะมีลักษณะที่แตกต่างกันอยู่นิดนึง เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะคือสัญลักษณ์ของยูโรนะคะ แล้วก็ค่าเงินนี้ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงค่ะ คือราคาเงินของปอนด์สเตอร์ลิงนี้ก็จะสูงกว่าเงินยูโรนะคะ แล้วก็ราคาค่าเงินนี่ก็ไม่ได้แน่นอนตายตัวเสมอไปค่ะ สมัยก่อนนี้แรกๆเลยนะคะยายตุ๋ยจำได้ว่าเงินปอนด์สเตอร์ลิงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ คือหนึ่งปอนด์นี้สามารถแลกเงินไทยได้ประมาณ เจ็ดสิบห้า บาทเลยค่ะ แต่ทุกวันนี้ไม่ได้แล้วค่ะ เงินบาทก็แข็งตัว ค่าเงินก็ลดลง ทุกวันนี้คงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าบาทนะคะ ช่อง Chawee Downham นะคะ ก็มีเงินสะสมเหมือนกันนะคะ เป็นเหรียญของต่างประเทศค่ะ มีเหรียญหลายๆประเทศเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ชมค่ะ ตอนนี้ดูแสตมป์กันไปก่อนนะคะ มีทั้งเงินที่เอ่อเป็นแบงค์แล้วก็เป็นเหรียญนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ไม่ได้เอาแสตมป์ออกมาให้ชมเป็นดวงๆ อันนี้คือแสตมป์ที่อยู่ในอัลบั้มค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นพลาสติก แล้วทีนี้เวลาถ่ายรูปออกมามันก็จะเป็นภาพสลัวๆ คือมองแสตมป์ไม่ชัดค่ะ แต่เราก็พยายามที่จะให้เห็นแสตมป์ เอ่อหลายๆดวงในเวลาพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าเรายังมีแสตมป์อีกเยอะ อยากจะนำเสนอ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าแสตมป์ของต่างประเทศนี้มี เอ่อลักษณะแบบไหนอย่างไร แล้วก็สวยงามแค่ไหนนะคะ เราก็จะพยายามนำแสตมป์ที่เรามีอยู่ออกมาให้ชมนะคะ เพราะว่าไม่แน่ว่าบางทีสามีเขาอาจจะขายใน auction นะคะ ก็คือขายประมูลค่ะ ถ้าเกิดเขาขายไปหมดแล้วนี่ก็คงไม่มีแสตมป์มาให้โชว์นะคะ ก็เลยอยากจะพยายามที่จะนำแสตมป์ที่มีอยู่ออกมาให้ผู้ชมได้ชมกัน สวยๆงามๆอย่างนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อเราก็มีขายนะคะ ขายในราคาถูกๆ และก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ เพื่อจะไม่พลาดชมในคลิปต่อๆไปที่เราจะนำมาเสนอนะคะ เพราะว่าเรายังมีแสตมป์อีกเป็นกลุ่เลยค่ะ ที่จะเอามาให้ชมนะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ